เช้า
พี่ ถาม
เอ้ยเมื่อกี้เห็นสะบัดแตกเปล่า
อ๋อ
Mission fail.
พี่โดนมันเอาพกไล่ยิงพี่เมื่อกี้
Okay, let's go.
โอ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
บอลลง
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
Double kill.
เฮ้ยสะพานตัว
เฮีย รีบโดดไปหน่อย
ยิงเรียกแล้วตอนนั้นเจ็บเจ็บมาก
แคปรูปลงเพจดีกว่าวะ
Bomb has been planted.
เออ
มันได้ไปเดียวเลยอะพี่
Mission fail. All right, let's move out.
ตอนนั้นเจ็บมากเจ็บมากเลย
โอ้ย
อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
ต้องไปถ่ายที่ไหน
โอ้โหเรียบ
โอ้
Headshot.
อีกแล้วโอ้โหมันไม่เดียวเลย
ไม่ลงไปเลยใช่ผม
Mission fail.
จะมีคนเลิกกลัวเราสักที
Okay, let's go.
ยาวเข้า
ไปบนนั้นเนาะ ยาวสอง เออ
เอ้ย
วินแรกใครแตกวะ
เฮ้ย
ใครแตกใครแตก
Mission success. Okay, let's go.
จะที่เดิม
โอ้โหไม่เดียวเลยที่โหลดมา
เข้าเอเอา
Chain headshot.
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันรูดเดี๋ยวเมื่อกี้มันใช้พกอยู่เลยแม่งรูดมาเป็นคนแล้ว
Red team win.
เห็นแล้วหนึ่งอัตรา
แต่ไม่ที่เราตึงยัง
หมดเลยหมดสภาพเลย หมดสภาพเลย
เราว่าเราควรนอนกันใช่ไหมพี่
เล่นมาก่อนเล่นมาก่อน
ลุม
เจ็ดสองแดงเขาว่าครับน้องผมจม
พี่กี้ไม่เขียนอะไรนิบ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 
นุบนิบ
นี่นี่
นิบนิบ
ยังได้กูยิงตัวเดียวไอ้สัตว์มึง
วันนี้เขามาไงวันเนี้ย
เรามาคืนไหมเรามาตอนไหนดีอะ
55ไงถึงจะมา
แต่กูไม่ใช่ตอนเนี้ย
เออถ้าห้าได้อันนี้มัน65เอ้ยหกเออ65
ไม่ไหวมันซ้อนกันไม่ไหววะ
แต่ฝีมือมันขึ้นกันด้วยมั้ง
พี่ก็ นั่นไง ยิงหัว
โอ้โหเห็นไอ้ลั่นกลางมันแห่มา
Okay, let's go.
เราแห่แบบเขาบ้างไหม
โดดเป็นนินจาเลย
แต่เราไปท้ายเมื่อคืน
ทีมลอง
แต่เราก็ไปคือการยิงของเราแม่งไม่
เอ้ยเขาฆ่าตัวตายให้
สวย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 ไปเลย
เขาหยามเรา
กลางตัวพี่เขาไปกลางวะ
อุ้ย
เหมือนเอดันนะขวาลองขวา
เอาอีกตัว
โดนรถถังพี่
เอออีกตัว
กลางตัวกลางตัวท้าย
น่าจะเล็งตลาดอะเต็มมาตามตลาดละอยู่ตรงละ
แตกแน่
ดูจน
ลงแล้วไปใกล้ด้วย
แตกแน่ เออตี
รอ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 
ลงมายังวะ
ไปบ้านมันอะ
อยู่ตลาดพี่น้ำพี่น้ำ
มาตลาดแล้วพี่วางเลย
ขึ้นบนละ
เฮ้ยเอา ม่อมหัวเหรอ
Mission success.
จอดแล้วลั่นสีที่เป็นของจริง
แย่ไร เฮ้ยก้ามันก็ไม่เท่าไหร่บอกให้ เป็นระเบิดนะเอ
เอดักเอดักเอ้ยบีดักบีดักซ้ายระวัง
ออน ไปบนกล่องบนกล่องครับ
เออ
โอ้ยกลางโดนเอ้าผมโดนกลางยิงฟรี
โอ้ยไม่โดน
น่าจะนะ
อ้าว
ผมต้องการยิงฟรีกับพี่
Mission fail.
เราไม่อยากตัวข้างในก่อนนะ
พี่กำลังอันนี้ โดนกลางอันนี้นะ
All right, let's move out.
เอาได้
เออ
อุ้ยเจ็บหัว โอ้
อาดัน
เอดันบอกว่า
โอ้จะวัดหัวกับกู ตัวกูแตกเลย
ว้าวสองตัวเลย ยาวก็ได้ กลางสองนะ
ปีสอง
กลางสองบีสอง
พี่เล่นด้วยกันเลยพี่
โอ้ไม่โดน
มันมีไหนอะพี่
มันดันมา
ตอนนั้น
พี่เห็นชื่อแมงดามันตัวหนึ่งนะอยู่ซ้าย อ้าว
แล้วสินะ
Headshot.
เออ
นี่ครับเปิดเอจะเปิดไหนไหมครับ
ไปเลยครับไปเลย
Mission fail.
ไปครับผม
Okay, let's go.
แล้วก็ บี บ้าน
ป้าตัวท้าย
Bomb has been planted.
บ้านมันบ้านมัน
Headshot.
ติดอะไรติดทางวะ
Mission success. Okay, let's go.
ตรงเซตเอเล่นดีอะไร แม่งโคตรเข้าเลยแล้วก็ไม่หลับเลยไอ้ดีอะ
กลางด้าน
เล่นเบียร์
กลางสอง
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย ตลาดหน้าต่าง ลอง
เอ
อุ้ย
ไอ้นี่เอตรงกล่อง
ไม่ไหน
เอาเลยพี่1-1พี่ตอนนี้1-1พี่อยู่ ตัวนี้กลางพี่ตัวท้ายอยู่กลางพี่ระวังรวมกับพี่มาหาพี่มาหาพี่พี่ดาม
มาแล้วมาแล้ว
Bomb has been planted.
พี่ถามพี่ถามพี่ถาม
พี่รีบอ่ะพี่ดามพี่โอพี่โอพี่
โอ้
พี่
พี่ถาม
พี่วางพี่วาง
ยิงได้
ไปทันอยู่
Headshot.
โอ้โห
Mission success.
เหมือนเขาเพี้ยงเกมทิ้งเลยเมื่อกี้อ่ะ
All right, let's move out.
อ๋อแผน
เออ
ก็ดิน
เอ้ยตีเขาแล้ว เราก็เสือได้ยี เฮ้ยเปิดไม่ตลาด
อีกตัว น้องไม้สอง
กลางไอ้เจ็บแล้วกลางตัวนึงเจ็บแล้วก็ กลางสองตัวเลย
กลางท้าย
กลาง เจ็บ
มีได้ ยกวางเลย
Bomb has been planted. Mission success.
Yes.
Okay, let's go.
ต้องบีดันนะฮะ
กลางขวา
เอ้าโอ้โหไปเร็วเหลือเกินพี่ชาย
กลางตัวกลางตัว
ตัว
กลางตัว
วางเออ่ะ
ที่วางตัว เอาเคาน์เตอร์เอ ระวังหลัง
โอ้โห
Headshot.
หน้าเต็มลงไปแล้ว
Bomb has been planted.
เออ
Double Red team win.
เฮ้ยมึนไปหมดเลยมากูไหม
แปลกว่ะ